จะไปไหนกัน
ไอ้ซันอยากพบตู่เฮีย
หรือก็รู้กฎของที่นี่ ตัวเฮียไม่รับคนนอก
อัวจัดการเอง
กระทืบมัน
มีเรื่องอะไรกัน
ไอ้ซันมันอยากพบตู่เฮียครับ
หรือเป็นใคร
อัวเชื่อซัน
มันเป็นเด็กเชิดสิงโตของเฮียวีรชัยครับ
หรือมีอะไรกับอัว
อัวอยากได้งาน
มาขอกันง่ายๆหรือคิดว่าอัวใจกว้างเป็นมหาสมุทรเหรอ
อัวอยากทำงานกับตัวเฮีย
แถวนี้มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะเว้ย ถ้าลือไม่เจ๋งจริงเนี่ย ลือก็ต้องตาย
อัวไม่กลัวตาย
ถ้ามึงอยากได้งานกับกู มึงไปทวงหนี้ที่ฟาฮัดมาให้กู ทำให้กูได้ไหม
ได้
BUGABOO INTER